เอ้ยยกเบิ้งก็น่าเกิบมา
ดาว
พวกน่ะตัวไหนเนี่ยแมงมุมน่ะ งาม สวยหรู สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันอีกแล้วทางช่อง YouTube ต้อยกุดจับ มื้อนี้สิพามาเตรียมนออินทผลัมไปปลูก มานายจ้างมาบอกให้ วิธีการเมื่อวานนี้สิมา เรียกต้น เอาสิเอาต้นพู
มันมัดริบบิ้นไว้ก็นะ
เดี๋ยวต้นพูเดี๋ยวก็สิสังเกตเบิ่งมีห้อยมัดเนี่ยก็สังเกตเบิ่งว่า มันสิเป็นคุ้ยออกมาเนี่ยอันต้นแม่มันสิมีหมากเป็นช่อ เมื่อวานนายจ้างกับมาสาธิตมื้อนี้ผมก็เป็นคนรับงานเนาะก็เลยสิมา ให้เพื่อนร่วมงานกันได้เบิ่งเดี๋ยวก็สิไปกระจายกันไปหาตัดเนาะ มื้อนี้ เพื่อนสิมาแต่งใบออกกัน แต่งงาออก เป็นงานน้ำพี่น้องมื้อนี้ ไป ประมาณนี้ทั้งเครื่องกะจี ตัดออกพี่น้อง เสมอกัน ต้นแม่จะเป็นหมากพี่น้องประมาณนี้ ต้นแม่จะเป็นหมาก
นี่
อันต้นพูนะ
เจ้ากินพลอยข้างนอก กินพออีกนะ
ต้นพูอยู่ประมาณนี้พี่น้องที่เป็นจังซี่จะมีคุ้ยจังซี่ออก
เจ้าทำมาหลายระเบิงบ่เบิงเนาะ กระเป๋าไว้
มันนี่สิเบิ้ง อันเบิ้งหมูกระเจ้าบัดนี้ เพราะว่าได้บอกไปแล้วเพราะว่านายจ้างเจ้าของสวนเพิ่น เจ้าของสวนเพิ่นบอก บอกผมมาอีกเทีนึงผมก็มาบอกไอ้พี่พี่พี่น้องที่เฮ็ดงานนำกันเนาะ ไปตัด นี่ก็เพิ่นก็ได้ทำการแบบ
ต้องมีข้อมูลอยู่
ขุดไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วเนาะเพิ่นจะเอาไปปลูกทางอื่น ก็สวนไม่ค่อยง่ายหรอก อันนี้ยังสวนน้อยอยู่ เพราะว่าเพิ่นจะเอาร้อยต้นนะพี่น้องเมื่อนี้พี่น้อง
ไปแล้วนั่นเนี่ย
ตัดออกเลย เมื่อนี้ อัน
อืม
ผมรับงานมาเนาะก็สิมาสอน หมู่เฮ็ดงานไอ้สายเฮ็ดงานนำกันเนาะ การ
ยากยากยาก
สิมาเตรียมเอาเนาะ
บ่ลึงเลยว่ะ
<laughs> จากเก็บบ่เคียเรียนพี่น้องมาไปนะพาลำ
บ่ลึงเลยว่ะ
เอาพี่ไปคู่กันไป
แล้วซะแล้วบ่ลึงเลยว่ะ
เตรียมเนาะที่ไปปลูกเนาะ
อืม
อันนี้มารับงานทางนอก
รับจ็อบรับจ็อบ
ก็บ่แม่นปลาตะผาล้ำเจ้าของดอกเพราะว่านายจ้างเจ้าของสวนเพิ่นเพิ่นมาสั่งงานไว้
กินของไงเหรอ
<laughs> ต้นต้นใหญ่เติบอยู่พี่น้อง
ที่เซ็นเตอร์ก็ได้กินของไง
<laughs> นี่กระจิต
อ้าวพี่น้องป้องไปได้เจอกันทุกคนครับวันนี้
กระจิตไป นี่
ไม่ต้องแย่งกัน
ทีมงานหาใบเผา เดี๋ยวมาอีกมาตรวจงานครับเพราะว่าผมเป็นคนรับงานมาต้อง
ทีมงานรับจ้างทั่วราช
อ่า นี่อีกผู้หนึ่ง
ทีมงาน ทีมงานเงินมาคุม
อืม
พอกับทีมงานเงินมาคุมมันไม่คุมเลย
เป็นไงเทียด
ไม่แน่อยู่
ใครเนี่ยอยู่จำเป็นว่าคนพ่อต้นน้อยเด้
ทันเนี่ย
ตัดลงอีกยอดนั่น จงไว้ประมาณจากรอรอคือเพื่อ ยอดน้อยหัน
นี่บอก
เออ เนี่ยพี่น้องน้ำเบิ้งลงดาวเพิ่นเพิ่นกระดาวมาเฉพาะใส่นี่เด้ใส่ยกเบิ้งก็น่าเกิบมา
ครับครับดาว
พวกน่ะตัวไหนเนี่ยแมงมุมน่ะ
สองร้อยกว่าครับ
สองร้อยกว่าพี่น้อง โอ้ เออนั่นละพอดี อันนี้ก็ตัดออก อืม กะว่าเขาหอบหอบมัดได้ง่ายๆนะ นี่พี่น้องครับ นี่ครับ เออพอให้ตัดอะไรมาตัดข้างพี่ ต้อง ต้องไปตรวจสอบงานนะครับ ต้องงานต้องร้อย งานออกมาบ่ถึกใจเท่าแก่เท่าแก่ขี่ป้อยอีก เพราะเป็นรับงานมามือนี่ต้องซ้ำเป็นคู่ละมือนี่ <laughs> งับ ครับนี่ละสวย ตัดตัดออกอีกจักน้อยตัดนะมันจำอีกจักน้อยต่อ เออ ข้างล่างความ
ให้หน่อยโทษ
เออหนีไปเที่ยวละหน่อยเอานี่แหละพี่น้องกันไก่มันอยากตัวน้อยตัว มันมันไก่ๆตัวน้อยดอก มัน ต้นชั่วมันขี่ได้เอาไปปลูกมาช่วยอย่าหามองลงได้ต้นก็เลยใหญ่ก่อน เอาตัดยอดบ่เนี่ยว่า ขึ้นมาอีก เออ มันสักตาเด้อต้องบินออกไปทางข้างเด้อ ขึ้นไปอีก เออมันเสมอกัน อ่า นี่แหละพี่น้องเออติดออกทางข้างไม่สักตาแล้วฟัง คือจะได้เงินเขาพี่น้องเอ้ยเป็นงานถนัดเจ้าของดอกงานถนัดเจ้าของก็คือเจ้าของอยู่สวนบักเขือเทศเนาะ แต่ว่าบักเขือเทศมันหนานี่ฤดูนี่มันบ่ได้เฮ็ดนะมันเบิดแล้วต้องรอละ เข้าหนาหนาวละตุลาพุ่นละพี่น้อง เฮ็ดง่ายจักหน่อยนึงนะเพราะว่าบ่ได้เป็นงานถนัด นายจ้างมาสั่งที่เอาแบบนี้ เนี่ยตัดไปแบบนี้
อ้าวเรียบร้อยครับบัดนี้ ผูกเชือกครับบัดนี้
เอาเสียก เอาลงข้างล่างเดี๋ยวค่อยลูดเกินไม่ซักตา เออระวัง ว่า ไปลูดขึ้นไป อ่ะมัดบัดนดึงหุ้มคอยแล้วกันแท้กันแล้วบัดน จวด เอาแน่นๆมันจำปึ๊ดเลยเออเอามัดบัดนี่ นี่แหละพี่น้อง สังเกตเบื้องน้ำเลย <laughs> เออ เนี่ยหน่อยหนึ่งเนาะ
อ้าว
เออฮะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับนี่หนึ่งต้น
โอ้
นี่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง
น้ำ
<laughs> ใส่ผุ่นทั้งผุ่นอีก
น้ำไหลโพด อีกอย่างมาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มาเบิ่งเจ้านี่กันบัน ใส่หน้าบัน ต้องตรวจสอบงานกันพี่น้อง ตามนายจ้างสั่งมาเลย ย่างแห้งก็ไม่ได้ตีนยีซอดพี่น้องค่านิวซี่ผุ่นน้ำ
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงครับ
ของแท้ แน่นอน
นี่ ครับ
งานบทนัดพี่น้องเอ้ย
น้ำเบื้องน้ำครับพี่น้องพี่น้องสำหรับผู้หนังทางบ้านที่ขี่บลูนะเบื้อง ฝุ่น แปรคืบสิเด้ ฝุ่นนะทันทางตีนนี่ก็ โอ้บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
ทางตานี่ก็ยังบอกอยู่
ทางตานี่ก็อยากบอกก็มืดสนิทพุ่นละ นี่ละ
หมดแล้วพี่น้อง หมดแล้วหมดแล้ว
มาหารับจอบครับงาน งานยากๆเกิดบ่ค่อยมีคนอยากมาเฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่างานเจ้าของบัดเบิด ก็ได้รับเอาเบิดทุกอย่าง
เอาแม่ไปสักอย่างนะครับ
อืม ทางไหนมันได้เงิน
อ่า ผมจ้างให้เด้
อ่าเป็นจ้างละ
สบายใจได้ อย่างน้อยนี่เนาะรุ่นนี้เนาะ
อืม
มีรุ่นใหญ่กว่านี้ปะ
แต่นี่ยังเฮ็ดยากอยู่
ว่ามันกันไกลนะครับ
อ๋อ
กันไกลน่าน่าจะปากกว้าง
บ่มันมีแต่รุ่นนี้ล่ะ ต้นมันอยากง่ายมันช่วยหาหมองปลูกได้เนาะ
อืม ง่ามัน
เอาอีก
นี่นี่ปะ
เออเออเพราะว่ามันงะโพดเขาเจ้าเขาจะมัดยากนี่สวกตาเขาขังอยู่ครับ เออ นี่ ผุนงานหนึ่งทางผุน
ตัดไปตัว
เอาตัดบัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก่อนนะ
พี่น้อง
เอาพี่ปะ
เออเออมันล่ะสวกตาได้ปีนลงไปทางขางมันไหลทางตาได้
เห็นปะ
เออหักออกข้างเอา
อืมอันตรายเนาะ
เพราะว่าข่อยถือมาแล้ว <laughs> อืม
บอกกันแน่แม่
นี่ครับพี่น้อง
งานอันตรายครับพี่น้องครับ ต้องใช้ความระมัดระวัง เป็นที่ตัวเองหน่อย
อืม เหนียบมันถิ่มจอมมันก็ได้
นี่ป่ะ
เออ
ให้มันเสมอ
เออ
ริม เสมอริม
แมน
มันแล้วบัน
มัดเลยครับเอาเชือกมามัด
จ้าจ้าแล้วครับบัน
นี่แหละพี่น้องก็สิเป็นจังซี่ เออ
ว่ายากก็ยากเนาะ
เอาเอาลงข้างล่างกัน เออเอาลงเงาจำๆละให้ทางตาของ เนี่ยพี่น้อง ลูดขึ้นบันเนี่ย
มาพอกับบาวเฮินอีกเช่นเคย
หนัก หนักคอนะมัดลงไปแน่นๆบันเนี่ย
ทีนี้
นี่พี่น้องนี่ละขั้นตอนสุดท้าย
โอเคเลยหมด
โอเคเลยมัดเลยบัน
ยังไงสอนเลยบัดเอา
อืม
ถือว่าเป็นอันโอเคเลย
อืม
เหมือนยากเนี่ย ใส่ถุงมือไป
อ๋อ ใส่ถุงมืออย่างมันใหญ่อย่างน้อยหนึ่ง
อืม
อ่ะ เปีย อ่ะว่าเป็นอังบัน ปล่อยเลยบันนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ แล้วจากนี้เพิ่นก็จะมีโคมาขุดนี่ออก
อืม
นี่มาขุดเงา ออกไปปลูก
อืมรายการละหนึ่งต้น
ได้จากบอกไปแล้วก็จะมาตรวจงานได้พี่น้องบัน อ่าตัวนี้ผ่านสวย สวยรู้ เอาตัวนี้ กระพานพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้กระพาน ว่ากับหกหกดอก อ่า นี่ตัวหนึ่งตัวนี้กระพานพี่น้อง อ่าหรือว่าเขาอยู่ขอสอบมาดีเติบอยู่ ใช่ นี่ตัวหนึ่ง โอเคตัวนี้ อยู่ฟังไหนเนาะ อ๋อ เจ๊ นั่น อืม บ้าแต่เจ้าก็เป็นเขาดีอาเทียด
โอ้ยของแท้เนาะ ดูกำลังค้นหอมตัว
คุณเกือบกับเกือบไม่พี่น้องเป็นซื้อมาใส่งานดีโดยเฉพาะเลยเด่น
ผมมีลุยวิตตองครับพี่น้อง
อ่านเห็นบ่ กับปุ่น
นี่แต่แบ็คเรด
ท่อนเขาอย่างดี บ้า นี่พี่น้อง
อาชีพเสริมพี่น้องอาชีพเสริม
งานเสื่อมงานเจ้าของว่ามีดอก
เอ็ดเดมัด ไทยแลนด์
ว่าแต่ ว่าแต่จ้าง
มาแต่ได้เงิน
นี่ ยังไง โอ้ยหยิบต่อไป หยิบต่อไป
บอก
<laughs> เออจำมันนะ
ไม่เอาจำเงาคือกัน
บอยแหนงมันเอาไว้อยู่ดิ
โอ้ยขอยนำเมดเลย
ไม่ นำเบิดจังไดข้าหันกระบอกอยู่ได้นำเบิดว่าสั่นข้าหันกระได นี่
โอ้ขอว่าอยู่ ขอซ่าน้ำตัดแหนงมันนี่แหละ
โอ้เตรียมไว้ในหันละ
บ่
รถเขาอยู่มาเคลียร์เองดอกไม่ครัวเขาอยู่มาอันนั้นดอก
โอ้ยันเขาอย่างไหม
โอ้ย
มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ
มาขี่แล้วเป็นนักเกียร์ นี่พี่น้อง
ลุยวิตอง
ครับนี่ คือว่าโอเคเข้าใจดีอยู่ คือว่าโอเคเข้าใจ นี่พี่น้อง นี่ก็โอเค นี่ก็โอเค นี่ก็ โอเคโอ้สวยงามมากพี่น้อง โอเคอยู่ นี่โอเคมา นี่ แดดร้อนพี่น้องยามมื้อเช้า โอ้ตัวนี้อยากง่ายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาอีกบ่
เอ๊ะเอาไปอีกมันมัดยาก
ประมาณนี้เนาะ
เออจงไว้แต่ในมือเจ้าซุ่มทั้งทางเอาออกรถ เออ มันอยู่หูบเข้ากันยากนะ เออ ตัดอีกซุ่มกว้างๆเออ ข้างพุ่นอีกงานหนึ่ง เออ นั่นละคลอง สวยงาม เออเอาเอาอีกรถเพราะว่ามันหูบง่ายของเขานะ
หมดแล้วเนาะ
<laughs> นี่ละคลองพ่อบัน
อีกงานนึงอีกงานนึง
เอาแถมเอาแถมเข้าใจ
อืม
นี่แหละพี่น้องอืม อย่างนี้มันสัตว์ลงใส่ตาเจ้าดิ ตัดออกไปพี่น้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะ มันมีอุปกรณ์ป้องกันดอกมาซอยงานเป็นจังซี่ละพี่น้อง พอต้นใหญ่ต้นสูงก็ไอ้ขี้ยากจักหน่อยหนึ่ง โมแมนมืออาชีพเนี่ยโมแมนสวนเจ้าของทำนี่ <laughs> งานซอย โอ้ยงามงามพี่น้องต้นนี้งามงาม อะไรที่มัดลวด นี่ละคล้อง นี่ทำการมัดจุ่มปลายไว้ ก็สิประมาณนี้ละพี่น้องก็นายจ้างคนบอกจังซี่ บอกมาเฮ็ดลักษณะนี้แหละหากแต่ว่าความรู้ของเจ้าของมันก็บ่มีดอก เพราะว่ามันเป็น งานประจำเจ้าของ อันนี้มารับจอบทั้งหนัก อืมเสร็จเรียบร้อยครับซ้ำนี่พี่น้อง งาม สวยหรู